กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ในที่สุดผมเรียกได้ว่าถึงเวลาที่ทุกคนเนี่ยรอคอยกันแล้วผมกับรุ่งอรุณของซีซั่นใหม่ซีซั่นที่2ครับผม ตอนนี้ก็เปิดให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปอัปเดต และสามารถเข้ามาลุยกันได้แล้ว เพราะฉะนั้นคลิปในวันนี้ผมเราจะมารีวิวในส่วนของรางวัลต่างๆ ที่อยู่ใน Battle Pass Season 2 กันว่าของรางวัลเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจเด็ดๆโดนๆกันบ้างก็มาดูกันเลย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในซีซั่นนะผมที่ของต่างๆเนี่ย Battle Pass นี่จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยผมแจกเยอะเหมือนเดิมและที่สำคัญลายเนี่ยสวยขึ้นกว่าเดิมด้วย เอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาเริ่มลุยกันดีกว่าครับผม โดยในซีซั่นนี้เนี่ยแน่นอนว่าก็เหมือนเดิมครับผมจะมี2 choice ให้เราทำการเลือกกันกับตัวปกติทั่วไป และก็ตัวแบบ Premium Plus ครับผม ความแตกต่างระหว่าง 2 อย่างนี้เนี่ยหลักๆจะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะผมก็คือถ้าเป็นตัวพรีเมียมปกติราคาจะอยู่ที่ 440 CP ผมก็จะเป็นของรางวัลปลดล็อกให้ตอนเลเวล1แล้วก็ของรางวัล pass ต่างๆ แต่เราต้องเก็บเลเวลเองนะให้ถึง 50 ถึงจะได้ของครบหมด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Premium Plus Plus เนี่ยจะมีของรางวัลพิเศษเพิ่มเข้ามาอีก 4 ชิ้นด้วยกันนะผมเรียกได้ว่าเป็นของ limited ที่ไม่สามารถหาได้อีกแล้วในแต่ละซีซั่นนั้นๆนะผมใครอยากได้ของ rare ๆที่ไม่สามารถหาได้ทั่วไปไม่มีวนกลับมาขายครั้งหนึ่งก็ต้องซื้อตัว limited เท่านั้นนะราคาอยู่ที่ 960 CP ผมบวกกับได้ในส่วนของตัวเลเวลเนี่ยเพิ่มมาขึ้นมาอีก 12 เลเวลเพราะฉะนั้นในความคิดของพี่ลิงเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มี CP เยอะๆหน่อย หรือว่ามี CP เหลือ หรือใช้ไงให้คุ้มค่าที่สุด พี่ลิงแนะนำว่าตัว 960 เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายงบน้อยผมแล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของรางวัลพรีเมียมผมแต่อยากได้ของรางวัลทั่วๆไปครบหมดเนี่ยตัวแบบปกติเนี่ย 440 CP ก็เป็นตัวอีกหนึ่งอย่างที่คุ้มมากๆเลยผมเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ในส่วนของ CP แต่ละซีซั่นเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมครับผมแล้วก็จะสามารถวนแล้วก็เติมในซีซั่นหน้าถัดๆไปได้แบบเรื่อยๆเลย อันนี้ก็เป็นทางเลือกของผู้เล่นแต่ละคนได้เลยนะ ปะเพราะฉะนั้นผมพี่ลิงก็เหมือนเดิมว่าจะจัดตัวแพ็คใหญ่แล้วกันนะเพราะว่ามันคุ้มค่าครับผมเป็นการใช้ CP พี่รู้สึกว่าเอ้ยมันได้ 12 เลเวลฟรีนะก็ทำให้ลดเวลาในการเล่นของการเก็บเลเวลต่างๆของตัว CP ลงด้วยนะแล้วก็ได้ของรางวัลที่เป็น limited ด้วยนะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญเลยนะ เปิดมาผมตัวละครตัวแรกในซีซั่นนี้ผมกับตัวละครเมสผมที่เป็น skin ตัวใหม่ ถัดมากับ skin ปืนต่างๆ ที่อยู่ภายในซีซั่นนี้ผมก็จะมีถึง 4 ถึง 5 ถึง 6 กระบอกด้วยกันนะ กับตัว HVK 30 ที่เป็นลายล้ำๆในยุคอนาคตหน่อยๆ แต่ก็ยังอยู่ในทีมที่แบบไม่ล้ำจนเกินไปผม มาแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายผมระดับ rare แล้วก็ระดับ common ทั่วๆไป จาก BK57 ครับผมที่เป็นรายใหม่ ถัดมากับตัวละครอเล็กซ์ผมอีกหนึ่งตัวละครสุดเท่ที่ โหบอกเลยว่าอเล็กใน skin ตัวนี้นี่เท่ครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง skin อเล็กที่เท่มากเลยนะในซีซั่นนี้ผม แล้วก็จะตามด้วยของรางวัลแบบพรีเมียมครับผมของซีซั่นนี้กับตัวแท่งไฟสีเหลือง แล้วก็ของอื่นๆอีกมากมายนะ ในส่วนของรางวัลอื่นๆในซีซั่นนี้ผมที่มีความน่าสนใจก็จะมีเลเวล 14 ปลดล็อกในส่วนตัว score streak ชิ้นใหม่ล่าสุดครับผมกับตัวนาปาล์ม เลเวล15 เนี่ยก็จะเป็นในส่วนตัวท่า emote ท่าใหม่ผมกับ smoke drop โยนระเบิดควันใส่ไปดิ <laughs> อันนี้ก็ดูปั่นๆดีเหมือนกันนะ ถัดมาผมเลเวลอื่นก็คือเลเวล 21 ครับผม ปลดล็อก 1 ในปืน AR กระบอกใหม่ล่าสุดกับปืน a s w e l อันนี้บอกเลยว่าสายฟรีปลดล็อกได้ถ้าเกิดว่าเก็บเลเวล battle pass เนี่ยถึงที่เขาเนี่ยกำหนดไว้ผมก็คือเลเวล 21 นั่นเอง 30 ปลดล็อกตัวละคร Epic ตัวใหม่อีก 1 ตัว 35 skin ของตัวลูกซอง KRM 262 skin ใหม่ ถัดมาก็ตามยาวมาถึง 40 เลยผมกับปืน Epic skin รองครับผม M4 LMG 45 ผมเป็นตัวกระเป๋ารายใหม่กระเป๋าที่ กล้าพกอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> บอกเลยว่าถ้าตูมตามทีนึงนี่ตัวแตกแน่นอน แล้วก็ยาวมาถึง 50 เลยผมกับปลดล็อกตัวละครมาร่า ตามด้วยตัว a s w e l ผม skin ระดับ Epic กรอบรูปประจำซีซั่นและอวตารโปรไฟล์ประจำซีซั่นกับตัวเมส อัปเดตเสริมถึง comic ใหม่ผมในซีซั่นที่ 2 เนื้อเรื่องของโลกจะเป็นยังไงต่อไป เมื่อโลกของเราเนี่ยก้าวเข้าสู่การล่มสลายไปอีกหนึ่งขั้นเราฮีโร่เราตัวเอกของเราเนี่ยจะสามารถกลับมาเผชิญหน้า และก็แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดตรงนี้ได้หรือไม่ต้องติดตามกันต่อไปในซีซั่นนี้ อัปเดตถัดมากับร้านค้าซีเพิ่มในส่วนตัวไอเทมใหม่ๆทั้งหมด 4 อย่างตามนี้เลยผมหลักๆก็จะมีตัวละครใหม่ calling card skin ปืน และ perk ตัวอันเก่าผมที่วนกลับมาขายอีกรอบหนึ่งใครที่พลาดไปแล้วเนี่ยก็สามารถวนกลับมาซื้อกันได้นะ ต่อเนื่องมาด้วยการ re-rank ในซีซั่นใหม่ผม ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าซีซั่นได้ทำการ re-rank เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมถึงเวลาแล้วให้กับผู้เล่นที่จะกลับมาทำการไต่ rank ได้อีกครั้งหนึ่ง ก็สามารถไต่ได้ทั้งในโหมดของ MP และโหมด BR ของรางวัลเนี่ยก็จะมีคร่าวๆตามนี้เลยนะ ถัดมาผมกับการอัปเดตตารางประจำซีซั่นนี้ ตอนนี้ตัวเกมก็ปล่อยในส่วนของตัวตารางแบบคร่าวๆแล้วผม แล้วก็มาดูก่อนว่าในซีซั่นนี้เนี่ยมันจะมีการอัปเดตอะไรกันบ้างนะ ในช่วงครึ่งแรกของซีซั่นนะผมก็คือประมาณ 15-20 วันแรก เพิ่มในส่วนตัวด่านใหม่ผมในโหมด MP กับด่าน Shop House แล้วก็ในส่วนตัว rank season 1ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มกันแล้ว ตามมาด้วยอัปเดตพาหนะใหม่ในโหมดของ Battle Royale ผมกับรถบรรทุก และ score streak ชิ้นใหม่ครับผมในโหมด MP กับหน้าป้าม ปลดล็อกในส่วนของปืนใหม่ผม a s w e l สาย AR และก็ในส่วนตัวร้านค้า Credit Store ผมจะมีในส่วนตัวละครตัวใหม่ และอัปเดตในส่วนตัว quest แจก skin ปืนระดับ Epic ตอนนี้เริ่มแจกของตัว KN44 Golden Talon แล้ว โดยในส่วนของโมเดล KN44 ผมจาก quest ประจำซีซั่นเนี่ยต้องบอกเลยว่า โอ้โห ว้าวจริงครับผม ถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย KN44 เก็บเล่นเนี่ย skin นี้นี่ น่าเก็บมากครับผม ยังไงเป็น quest ที่ทุกคนเนี่ยก็ต้องควรทำอยู่แล้วผมใน skin สวยๆ แล้วก็ได้ฟรีด้วยนะ แล้วก็อีกหนึ่ง quest เหมือนกันที่เพิ่งมาใหม่ผมเนื่องด้วยมีด่าน Shop House เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีภารกิจที่เราเนี่ยเล่นในด่านใหม่ครับผมด่าน Shop House ด้วยนะ ก็หลักๆของรางวัลที่จะได้ผมก็จะเป็น skin มีดลายใหม่ ตามมาด้วยกรอบรูปอันใหม่ และตามมาด้วยในส่วนของตัวปืนลูกซอง KRM ที่เป็นลายใหม่นะ และในส่วนของซีซั่นครึ่งหลังครับผมก็จะมีการเพิ่มในส่วนของตัวด่านใหม่อีกเหมือนกันในโหมดของ MP กับด่าน Shipment ที่จะมีการอัปเดตในส่วนตัวโมเดลของด่านใหม่ อัปเดตในส่วนของโหมดใหม่โหมด BR กับโหมด Tank Battle ปลดล็อกภารกิจซีซั่นพิเศษนะผมปืนใหม่ SPR 208 หนึ่งในปืนตระกูลสาย Marksman ผมที่แม้แต่ปืนสาย sniper แท้ๆเนี่ยยังอายผมปลดล็อก perk ใหม่ perk สีเขียว Recon และ Special Event ผมก็จะมีพวกโหมด Prop Hunt ที่เป็นด่านใหม่ quest ภารกิจ Prop Hunt quest ใหม่ Credit Store Special ที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และส่งท้ายซีซั่นนะผมตอนช่วงใกล้จะจบแล้วก็จะมีปืน skin epic ใหม่แจกผม PW57 skin ใหม่แล้วก็ตามด้วยภารกิจเสริมกับ Pursuit อันใหม่ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตข้อมูลทั้งหมดใน Battle Pass ซีซั่นที่ 2 นี้ผมแล้วก็เสริมข้อมูลอีกนิดนึงก็คือในตอนนี้เนี่ยหลายคนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าไปดูในโปรไฟล์ตัวละครที่เป็น Ghost แล้วผมจะมีสัญลักษณ์ M.I.A. จุดนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าพี่ลิงแปลไม่ผิดนะก็คือเป็นบุคคลที่สูญหายหรืออาจจะเป็นบุคคลที่เพิ่งได้รับเสียงพากย์พิเศษเฉพาะเข้ามาผมเพราะว่าในซีซั่นนี้เนี่ยตอนนี้ Ghost เนี่ยมีเสียงพิเศษเฉพาะตัวเองแล้วนะเรียกได้ว่าเป็นเสียงใหม่ครับผมที่เป็นมาจากต้นฉบับเลย ก็เรียกได้ว่าใครที่ชอบตัวละคร Ghost เนี่ยตอนนี้บอกเลยว่าใครมี skin ไหนบ้างเนี่ย พี่ลิงนี่สายเก็บ Ghost อยู่แล้วผมมีครบหมดทุก skin เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละตัวเสียงพากย์ก็จะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันด้วยนะก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เด็ดมากๆสำหรับคนที่มี Ghost ในซีซั่นนี้นะ และก็อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไปไม่ได้ผมกับระบบ mechanic ของตัวเกมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย ถ้าใครที่เพิ่งเล่น patch ใหม่แรกๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะรู้สึกยิงแปลกๆบ้าง ยิงไม่แม่นบ้าง ยิงไม่โดนบ้าง อันนี้ไม่ต้องแปลกใจผมทุกคนเป็นกันหมดนะ เพราะตัวเกมมันปรับ mechanic ในเรื่องของ movement การเดินต่างๆ ทั้งในโหมดของ MP โหมด BR โดยเฉพาะ การวิ่งสไลด์วิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางชนกำแพง หรือความดีดความแม่นยำของตัวปืนเนี่ยมันจะมีการปรับเล็กน้อยผมเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนแล้วก็ชินกับในส่วนตัว patch ใหม่กันไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็ค่อยๆ ปรับตัวไปเรื่อยๆก็ไม่น่าจะมีปัญหากันนะและถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมในช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ